Two years ago, the name Arthur Fleck hit Gotham like a hurricane.
The trial of the century.
They believe Arthur Fleck to be some kind of martyr. Well, he's not. Is a monster.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมฟังคลิปรีวิวหนังที่ดูมานะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว Joker Folie à Deux Joker Folie à Deux เป็นก็ภาคสองเนาะจากโจ๊กเกอร์ภาคแรก ไม่แน่ใจว่าทีมผู้สร้างเขาตั้งใจจะให้มีภาคสองหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าภาคแรกมันประสบความสำเร็จก็เลยสร้างภาคสองต่อมา มันก็เลยทำให้ภาคเนี้ยมันค่อนข้างจะ drop กว่าภาคที่แล้ว คือมองในมุมคนดูทั่วไปมัน drop แน่นอนแหละ เพราะว่าภาคแล้วมันโอ้โห มันตื่นตามาก มันรู้สึก
When I first saw Joker,
มี Impact กับเนื้อเรื่อง มี Impact กับตัวละครมาก
when I saw you,
ดูตัวละครตัวโจ๊กเกอร์เนี่ย มีมิติมาก อืม แล้วก็เราติดกับตัวละครอาร์เธอ ร์เฟล็ก
for once in my life,
โดยที่
I didn't feel so alone anymore.
เข้าใจเหตุผลเข้าใจสิ่งที่เขาต้องเจอ เข้าใจความเป็นไปเป็นมาของเขา เออ รู้สึกว่าไอ้ความเป็นโจ๊กเกอร์เนี่ย มันมีที่มาที่ไป ไม่ใช่แค่บ้าๆบอๆแล้วก็มาเป็นใช่ไหม อืม ทำให้คาดหวังกับภาคที่สองมากๆ อืม เชื่อว่าหลายคนก็เป็นเหมือนกัน ก็พอมาดูภาคสอง รู้สึกว่ามันเล่า location แคบไปหน่อย อ่ะ หนึ่งและ แล้วก็สอง ไม่ค่อยมีอะไร คือส่วนใหญ่เหตุการณ์จะอยู่แค่ในเรือนจำกับศาล ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจได้นะ คือพอมันโดนจับใช่ไหม เพราะว่าต้นเรื่องมันก็เล่าแล้วว่ามันโดนจับ แล้วก็เหตุการณ์ก็มาเล่าถึงสิ่งที่เจอในเรือนจำ ส่วนตัวมองว่าเข้าใจนะ เข้าใจที่เขาจำจะสื่อนะ เข้าใจในสิ่งที่ผู้กำกับเขาพยายามจะอธิบายให้คนดูเข้าใจ คือเขาไม่ได้เล่าแค่ว่า อ่ะ เช้านี้เจออะไร วันนี้ทำอะไรบ้าง กิจกรรม หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าเขาเล่าถึง จะมีบางฉากที่เขาตัดเข้าไปในจิตใจของโจ๊กเกอร์ว่าวันนั้นเขาเจออะไร แล้วในจิตใจเขารู้สึกยังไง เออ พอเล่าสิ่งที่อยู่ในจิตใจพร้อมกับไอ้เพลง musical มาเสร็จก็กลับมาสู่ความเป็นจริง เออ แล้วก็ดำเนินดำเนินไป อ่า วันนี้เจออะไร เฮ้ย มีความสุข พอมีความสุข มันก็ตัดกลับไปในจิตใจอีกว่าเขากำลังมีความสุขแบบไหน อ่า ร้องเพลง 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 เต้นรำ ร้องเพลง พอเสร็จแล้วก็กลับมาปุ๊บ กลับมาโลกปกติ แล้วก็เริ่มดำเนินไป พอไปเจอเหตุการณ์อีก ก็ตัดไปฟึบเข้าไปในจิตใจของโจ๊กเกอร์อีก ให้เราได้เห็นว่า ตอนนี้จิตใจเขาเป็นยังไง อารมณ์เป็นยังไง เออ ผ่านบทเพลง musical ผ่าน ผ่านความ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนการแสดงบนเวทีอ่ะ เออ ใน อันนี้คือในจิตใจเขานะ ถ้าคนดูที่เป็น ถ้าเป็น introvert เป็นพวกโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่อาจจะมีปมในชีวิตมา อาจจะเจอเรื่องเลวร้ายมา ผมว่าน่าจะเข้าใจได้ เออ คนที่ไม่เข้า คนที่ไม่เข้าใจหรือคนที่ไม่ได้เป็นก็ไม่ผิดนะ หรือว่าคนที่เป็นแล้วไม่เข้าใจก็ไม่ผิด เออ แค่จะบอกว่า ถ้าเรามองดีๆเราจะรู้ว่า เขาสื่อคือ ภาวะจิตใจณช่วงนั้นเวลานั้นของอาร์เธอร์ เฟล็กเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่เขาเป็นยังไงแล้วก็ถ่ายทอดมาในมุมของบทเพลง musical ผ่าน ตัวละครสองตัวของ อาร์เธอร์กับแฮร์รี่ควินใช่ไหม เออในเรื่องเขาเรียกลีลีลีผมไม่รู้ว่าลีเนี่ยมันย่อมาจากอะไรแต่ก็ ในส่วนของ ตัวแฮร์รี่ควินนางเอกอะ มันก็จะ ไม่มีความเกี่ยวข้องหรือว่าไม่มีความ ใกล้เคียงกับตัว comic เหมือนกันเหมือน Joker เลยคือ ไม่ได้อิงตาม comic หรือในหนังที่เราดูดูกันมา ฮาร์ลีควินในเรื่องนี้เหมือนจะเป็น เอฟ ซี ซะมากกว่า มากกว่าที่จะเป็นเกิดมาเป็นคู่ขากันเลยอืมเหมือนเป็นคนที่คอยเรียกว่าอะไร มีผลต่อความคิดมีผลต่อการตัดสินใจของ มีอิทธิพลต่อ อาร์เธอร์ มากกว่าที่จะเป็นเหมือนมือซ้ายมือขวาของ Joker ในการ์ตูนหรือว่าในหนังที่ผ่านๆมา พอเรื่องเดินไปเจอช่วงที่ดีก็ดีอย่างที่บอก เจอช่วงเลวร้ายช่วงที่แย่ ช่วงที่ดิ่งจิตใจเขาจะเป็นอีกแบบนึงเขาจะแสดงมาอีกแบบนึงเออเรา อย่าไปคิดว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในจิตใจเขาคือ ความเป็นจริงโลกเป็นจริงไม่ใช่นะมันคือจิตใจเขาคิดอะไรอยู่เพราะว่ามันมีบางฉากมันตัดมาฟึบแล้วก็ ปกติทุกอย่างปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นอืมนั่นแหละ มันคุยกับคนที่ต้องต้องตั้งใจดูอ่ะ ถ้าไม่ตั้งใจดูไม่ไม่ตีความไปด้วยดูไปด้วยไม่เข้าใจสิ่งที่เขาเป็นอ่ะ ไม่เข้าใจอารมณ์ของตัวละครณช่วงเวลานั้นอ่ะมันจะน่าเบื่อเออมันจะจืดมันจะอืดยืดยาดเนื้อเรื่องไม่เดินไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวก็ขึ้นศาลเดี๋ยวก็เข้าคุกเดี๋ยวขึ้นศาลเดี๋ยวก็เข้าคุกเออ ถ้าเป็นคนที่ไม่ติดกับโอ้จะต้องมีฉากแอคชั่นแบบเออแบทแมนแบบของโนแลนหรือว่าของทิมเบอร์ตัน หรือว่าจะต้องโอ้โห ระเบิดตูมตามอะไรเงี้ยมันก็ ดูได้สนุกเข้าใจได้บันเทิงได้ บันเทิงในมุมของเข้าใจเขาเข้าใจตัวละครมันต้องเข้าใจตัวละครก่อนอืมนั่นแหละก็ ถือว่าโอเคประมาณนึงนะสำหรับผมนะที่อื่นอาจจะให้น้อยแต่ผม ผมให้ ให้หกคะแนนเลยอืม ได้อยู่ หกจุดห้า ก็ได้อะ เพราะว่า คืออย่างที่บอกว่ามันต้องดูแบบเข้าใจเข้าใจตัวละครนะว่า มันเจออะไรอยู่ สภาวะจิตใจมันเป็นอะไรแล้วก็อดีตที่ผ่านมาน่ะเขาโดนอะไรมาแถมไม่รู้ว่าใครพูดจริงใครโกหกไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนโกหกอารมณ์เราอยู่ช่วงไหนเรา เอ่อเอียงไปทางไหนเราเชื่ออะไรเราไม่เชื่ออะไรนั่นแหละแล้วก็ ฉาก ตอนท้ายสุดของเรื่องน่ะมันเหมือนเขาพยายามจะปูไปสู่ Joker ในภาคอื่นหรือจักรวาลอื่นอืม ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่รู้สึกอินนะ ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โห นี่สิอย่างนี้นี่เองอะไรประมาณนี้ไม่ไม่เฉยๆ ไม่อินมากเลยอืมผมว่าที่ตกม้าตายคือตรงนี้เนี่ย ตัดไอ้เรื่องของเนื้อเรื่องที่มันดู น่าเบื่อ ยืดยาว แล้วก็ขาดสีสัน ไม่มีแอคชั่นอะไรให้เรา ดูแล้วตื่นตาตื่นใจเลย เออ ยิ่งมาจบด้วยไอ้แบบนี้นะอืมมันก็รู้สึกว่า เออ เข้าใจแล้วที่คนเขาดูแล้วไม่ค่อยอินเท่าไหร่อะ ตั้งแต่เริ่มเรื่องมันจะเหมือนแบบ บิวบิวเดี๋ยวจะต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ เดี๋ยวมันจะต้องทำอะไรแน่ มันโดนกระทำอย่างนี้ มันจะต้องเก็บอารมณ์เก็บกด แล้วมันจะต้องระเบิดอะไรสักอย่าง ไม่ฉากใดก็ฉากหนึ่ง ทั้งเรื่องมันจะวนอยู่แบบนี้ บิวเหมือนจะทำอะไรมันจะทำอะไรก็ไม่ทำ สุดท้ายก็ไม่มีอะไร นี่คือ Joker ภาคสอง Joker Folie à Deux ก็แนะนำเฉพาะบางคนนะ ใครที่เป็นแนวนี้เป็นแนวที่ จิตวิทยาหน่อยอะไรเงี้ย ก็ ไปดูจะเข้าใจได้ง่าย คนที่ เน้นสายบันเทิงหรือคาดหวัง ระเบิดตูมตามเนี้ยก็อาจจะผิดหวังนิดหน่อยก็ นี่แหละครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมฟังครับฝากติดตามฝากกดไลค์คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
For once in my life, I have someone who needs me.
How about you, Arthur? Do you still think you're a star?
Showtime.
The whole world smiles with you.
Anything you want.
The sun comes shining through.
You're Joker.
But when you're crying,
Look around, look at all these people.
Bring on.
I will no longer allow any of you
So stop your sighing.
To keep me down.
Be happy again.
I got the sneaking suspicion that we're not giving the people what they want.
It's okay, baby. Let's give the people what they want.